Zoom Fund Flow กับคุณปั๋นณัชพลนะคะจาก บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยคุณปั๋นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเมย์ครับ
คุณปั๋นวันนี้คือเรากลับเห็นทรัมป์มีความเคลื่อนไหวนะในแง่ของเวเนซุเอลานะคะมันทำให้แบบ
ครับผม
ทองก็ขึ้น silver ก็ขึ้นน้ำมันก็ขึ้นโอ้โหน้ำมันนี่ถือว่าขึ้นดีเลยนะอยากให้เบื้องต้นถ้าแบบนักลงทุนรายใหญ่เขาเริ่มเห็นสถานการณ์มันกลับมาปะทุแบบส่งท้ายปีแบบเนี้ยเราเลยมองว่าไอ้พวก commodity ต่างๆเออมันจะมี movement ยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วสำหรับสำหรับตัวเวเนซุเอลาก่อนแล้วกันครับคือเวเนซุเอลาเนี่ยโดยปกติแล้วเขาจะผลิตน้ำมันเนี่ยประมาณสักหนึ่งล้านแบบ
อืมอืมอืม
ประมาณสักหนึ่งล้านใช่ไหมครับซึ่งเขาใช้ในภายในเองเนี่ยประมาณสักสามแสน
ค่ะ อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะคิดเป็นประมาณสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของกำลังผลิตทั่วโลกอะนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะภาพรวมเนี่ยก็ถือว่ามันจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อราคาน้ำมันมากขนาดนั้นละกันที่ short มาเมื่อคืนเนี่ยมันก็มันก็สะท้อนไปประมาณหนึ่งแล้วแหละผมก็เลยเชื่อว่าในภาพรวมตอนเนี้ย
โอเค อืมอืม
ตลาดน่าจะสะท้อนประเด็นของเวเนซุเอลาไปพอสมควรแล้ว แล้วก็ก่อนหน้านี้จริงๆตัวของเวเนซุเอลาเนี่ยมันก็ถูกคว่ำบาตรมาตลอดถูกไหมครับคุณเมย์เพราะฉะนั้นอ่ะผมก็เลยเชื่อว่าหลัง
อืมอืมอืม
ในภาพระยะถัดไปเนี่ยตลาดน่าจะเป็นการให้ความสำคัญในฝั่งของรัสเซียกับยูเครนมากกว่าว่า
อืม
ในปัจจุบันเนี่ยมันจะพัฒนาไปทางไหนต่อนะครับว่ามันจะสามารถคุยกันได้จริงๆไหมถ้าคุยกันได้จริงๆผมก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วตัวของราคาน้ำมันดิบเนี่ยมันก็น่าจะมีการปรับตัวลงมาหลังจากที่ชูดมาเมื่อวานนี้นะครับ
โอ้ถือว่ารับ absorb ไปแล้วนั่นเองกับประเด็นเรื่องเวเนนะคะก็ถือว่าเป็นการ
ใช่ครับ
เคลื่อนไหวนะคะตามข่าวแล้วกันหลังจากนี้อาจจะมีช่วงของการ sell on fact ไปบ้างนะคะ
ครับผม
เนี่ยพอมาในรอบนี้เราต้องพูดเลยว่า performance ของ silver นะคุณปั่นมันก็โอ้โหดีดมาร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะคะ
ครับ
เราสามารถตีความได้อย่างไรกับสิ่งที่แห่กันมาทั้งพื้นฐานด้วยรวมถึงในตัวของ price ด้วยนะคะ
คือจริงๆแล้วตัว silver เนี่ยมันคือโดยปกติต้องเรียนอย่างนี้ก่อนครับคุณเมย์ว่าในรอบที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นตัวของราคาทองคำอะแรลลี่ขึ้นมาเยอะเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าพอณปัจจุบันเองเนี่ยตัวของราคาทองคำเริ่มจะไม่ได้ perform แล้วแล้วคนไปเล่นตัวของ
อืม
silver มากขึ้นแต่อันเนี้ยที่มันมาแรงในรอบเนี้ยครับมันเป็นการเรียกว่าเป็น catch up play มากกว่าก็คือรอบที่ทองขึ้นเนี่ย silver ไม่ได้ขึ้นเร็วขนาดนั้นตอนเนี้ยพอเราเริ่มเห็นทองตึงมันก็เลยกลายเป็นว่าเงินบางส่วนเนี่ยมันสลับไปเล่น silver มาเพื่อ relate กลับขึ้นมาให้ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆทองมากกว่าครับเพราะฉะนั้นน่ะผมก็เลยเห็นว่ารอบเนี้ยที่ silver ขึ้นมาแรงๆมันเป็นการเล่นเอ่อ laggard play มากกว่าจะไม่ได้เป็นการ feel ว่ามันไม่ได้เล่นทองแล้ว feel ประมาณนั้นครับ
อืมโอเคค่ะเลยโหมกระหน่ำมาที่ในฝั่ง Silver นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นมันเกี่ยวด้วยไหมคุณปั่นว่าเนี่ยรายใหญ่พอเขามองว่าโห Performance Silver ไม่ธรรมดานะ เขาเริ่มมีการแบบจับตาเกี่ยวกับสินทรัพย์ตัวนี้บ้างไหมคะอ๋อ
จริงๆ แล้วโดยปกติเนี่ย silver ก็จะอยู่ในอยู่ในเรดาร์ของนักลงทุนหลายๆหลายๆฝ่ายอยู่แล้วแหละแต่ว่าโดยปกติเนี่ยที่เล่นทองคำกันนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยตัวของทองคำมักจะเป็นสินทรัพย์หลักละกันที่ใช้ในการ
โอเค อืมอืม
hedge ในเรื่องของค่าเงินต่างๆรวมถึงเรื่องของเงินเฟ้อรวมถึงสภาวะเศรษฐกิจด้วยนะครับแต่ว่ารอบเนี้ย
ค่ะ
ที่มันดูนะทำให้ตัวของทองคำยังไม่ได้ perform มากอ่ะมันเป็นเพราะว่าในช่วงก่อนหน้าตัวของธนาคารกลางหลายหลายประเทศเองเนี่ยมีการซื้อทองคำไปแล้ว ทีเนี้ย
อืม
ตัวของ silver มันก็เลยด้วย pricing เมื่อเทียบกับทองคำอ่ะมันก็เลยดูน่าสนใจมากกว่าในรอบนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยผมก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วอ่ะตัวของทองคำก็น่าจะยังปรับขึ้นได้ต่อนะครับเพราะว่าตัวของภาพรวมทางเศรษฐกิจเองเนี่ยของฝั่งอเมริกาถ้าจำกันได้คือตัวเลขภาคการจ้างงานรอบล่าสุดเนี่ยถือว่าออกมาค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกันครับคุณเมย์เพราะว่าตัวของอัตราการว่างงานหรือ
ค่ะ
unemployment rate เนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ระดับ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืม
ซึ่ง สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าไม่ได้น้อยนะครับ แล้วก็ถ้าเทียบกันเนี่ยเมื่อประมาณสักเดือนกุมภาที่ผ่านมาน่าจะยังอยู่แค่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ อยู่เลย พอภาพมันเป็นแบบนี้ผมก็เลยเชื่อว่าโดยโดยในภาพรวมเนี่ยจะทำให้ในปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐน่าจะเริ่มมีความเสี่ยงมากขึ้นแล้วก็เฟดมีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยได้มากกว่าที่ตลาดคิดไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยจะทำให้ในปีหน้าเนี่ยมีโอกาสที่ทองมันจะสามารถไปต่อได้ด้วยนะครับ
อืม อาโอเคค่ะ ก็ถือว่าสภาวะเสี่ยงสหรัฐก็เป็นคีย์สำคัญต่อนโยบายทางการเงินของฝั่งสหรัฐด้วยเหมือนกันนะคะ ในช่วงที่เหลือของปีนะคุณป่านเอาจริงพฤหัสหน้าเราก็เจอกันแหละ
ครับ
แต่ก็โอ้โห celebrate คริสต์มาสกันแล้ว
ครับ
แต่ก็เนี่ยเลยมาส่งท้ายกันว่าเออเนี่ยในช่วงที่เหลือของปีภาพมันก็จะนิ่งๆแหละ แล้วก็รู้สึกว่าเออเฟอร์เองก็ไม่ค่อยเคลื่อนไหวอะไร
ครับผม
ก็เลยอยากจะคุยว่าเออใน part ของมกราคมด้วยอะค่ะว่าในตอนนี้เราได้คุยกับคุณป่านเบื้องต้นแล้วว่านักลงทุนแบบมาลงทุน defensive ในกลุ่ม laggard นะคะแล้วก็ล็อกกำไรในตัวของ เอ ไอ ธีมไปบ้างแล้วแหละ เพราะฉะนั้นถ้าต้องคุยเรื่องของเดือนมกราคมเบื้องต้นกันก่อนเลยนะคะว่าเรามี plan อย่างไรกันบ้าง หรือว่าทางวิวคุณป่านเองแนะนำไงกับนักลงทุนหยวนตาบ้าง
ครับผมคือจริงๆแล้วถ้ามองไปเดือนมกราคมเนี่ยผมเชื่อว่าภาพที่เราจะเห็นมากขึ้นละกันจะเป็นฝั่งของการที่ตัวของเม็ดเงินต่างๆเนี่ยเขาจะเริ่มมี rotate จาก growth to value มากขึ้นครับเพราะว่า
อืม
ถ้าเราเห็นโทนโดยรวมของตลาดตอนนี้อย่างเมื่อคืนนี้เลยก็
อืม
Tech เอ ไอ เนาะโดนสอยกันไปค่อนข้างแรงเหมือนกัน
ใช่ ค่ะ
ซึ่งอันนี้มันก็มาจากปัจจัยหลักๆคือตัวของ พี อี ครับคือ พี อี เนี่ย ถ้าดู forward พี อี นะครับ
อืม
ในปัจจุบันเนี่ย tech อเมริกาเกือบทุกตัวเลยเทรดสูงกว่า mean หมด ยกเว้น Nvidia
โอเค
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ valuation ต่างๆเนี่ยมันเริ่มตึงตัวแล้ว ในขณะที่ตัวของเม็ดเงินในอุตสาหกรรม
อืม
เอ ไอ เองเนี่ยที่ลงทุนไปต่างๆ return มันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนมากนัก เพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยเริ่มมีการชะลอความเชื่อในของ growth ของ เอ ไอ เนี่ยลงไปหน่อยนะครับเมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้ที่ทุกคนเนี่ยเชื่อว่า
อืม
เอ ไอ ยังไงก็มามามาโตโตกันได้ต่อเนื่องเลย แต่ว่าภาพปัจจุบันเนี่ยคือหลาย ๆ บริษัทหลาย ๆ ตัวเนี่ยเริ่มมี issue โผล่ขึ้นมามากขึ้นแล้วครับ อย่างเช่นตัวของ Oracle เองเนี่ยที่
อืม ค่ะ
มีหนี้สินค่อนข้างเยอะทำให้มีการระดมทุนอะไรต่างๆเนี่ยทำได้ยากขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างตัวของเอ่อ Broadcom เองเนี่ยที่ล่าสุดรายงานงบออกมาดีมากเลย แต่ว่าบอกว่าตอนนี้ lead time ในการผลิตอะเพิ่มไปยาวมากๆ แล้วก็ตอนนี้cap เต็มมากๆแล้วทำให้ growth หลังจากนี้มันอาจจะไม่ได้เร่งตัวขึ้นได้อีกแล้วนะครับ
อืม นี่ไง เริ่มมีข่าวออกมาเรื่อยๆแล้วนะคะสำหรับปัญหาภายในของกลุ่มเทคโนโลยีนั่นเองนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเคยได้กำไรมาทั้ง NASDAQ เอ่ยทั้งกลุ่มเทคโนโลยีเอ่ยของปี สองพันยี่สิบห้า คุณปั๋นอยากให้เป็นลักษณะของการลด position ลง หรือว่าขายเยอะหน่อย แล้วเอามาหาสินทรัพย์อื่นจะดีกว่าไหมคะ
คือจริงๆ ภาพรวมของปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยผมเชื่อว่า tech ในในภาพในบางตัวแล้วกันอาจจะยังพอแบบยังพอไปได้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าเกณฑ์ในระดับประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นแล้วในปีหน้า
อา
คือมันอาจจะขึ้นไปได้อีกต่ออีกหน่อยนึงในบางตัว
ค่ะ อืม
แต่ว่าอย่างส่วนใหญ่เลยเนี่ยผมอาจจะคิดว่าขึ้นได้ยากแล้วนะครับ แล้วก็ภาพปีหน้าเนี่ยคิดว่าภาพมันควรจะเป็นการที่เอ่อหุ้น
โอเค
tech ต่างๆเนี่ยจะถูกลด position ลง แล้วก็หันมาลงทุนในกลุ่มที่มันเป็น value play มากขึ้น รวมถึงว่าอาจจะไหลมาในฝั่งของตลาดที่เป็น อี เอ็ม มากขึ้นได้ด้วยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้อเมริกาถือว่าเป็นตลาดที่ค่อนข้างตึงตัวเลย
อืม
fund flow ไหลไปตรงนู้นหมดแล้ว จริงๆแล้วตลาดอเมริกาเนี่ยเป็นตลาดที่ให้ผลตอบแทนบวกมา สาม ปีติดแล้วนะครับคุณเมย์ท่านท่านนับปีนี้ด้วยนะครับซึ่งยังไงปีนี้ก็น่าจะบวกแหละ
ค่ะ อา อาๆ
ซึ่ง
<chuckles> ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าโอกาสที่มันจะติดต่อกันเป็น สี่ ปีเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นได้ค่อนข้างยากครับ แล้วก็ถ้าหันมาเทียบกับตลาดของบ้านเราเองเนี่ย SET ลบมา สาม ปีติดเหมือนกัน
ค่ะ
ผมก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วมันก็น่าจะมีfund flow เนี่ยไหลกลับเข้ามาในฝั่งของ อี เอ็ม มากขึ้นแหละ โอเค มันอาจจะไม่ได้ไหลมาบ้านเรา
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะมีแบ่งๆมาบ้าง ก็เลยคิดว่าปีหน้าเนี่ยเป็นช่วงที่ตลาดก็มีโอกาสที่จะสามารถถูก re-rate กลับขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ
โอเค เราเชื่อแล้วว่าไม่มีตลาดไหนเป็น The Winner ตลอดกาล นี่ก็ The Winner มา สาม ปีติดต่อกันแล้วนะคะ ปีหน้าก็ อืม ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะยากหน่อยละกัน แต่ถามว่ามีไหมมีอะ
ครับ
แต่ว่าสัดส่วนของจำนวนบริษัทมันอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะคะ การ Rotate มา อี เอ็ม นะคะ เราก็คาดหวังเหมือนกันที่จะให้เราเข้ามาบ้านเรา นี่ก็ลดดอกเบี้ยไปแล้ว การเมืองก็น่าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น คิดว่า ในแง่ของ performance หุ้นไทยเป็นยังไงบ้างคะในปีหน้าคะคุณปัน
จริงๆ ปีหน้าผมให้น้ำหนักกับการที่ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยจะฟื้นมากกว่าการที่จะลงไปต่อนะครับ เพราะจริงๆแล้วถ้า
อืม
อาจจะให้ภาพอย่างนี้ก็ได้ครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยตัวของตลาดภาพตลาดบ้านเราเนี่ย dividend yield ณปัจจุบันเลยนะครับเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถ้าเทียบกับตัวของ bond yield ระยะ สิบ ปีของเอ่อของไทยเองเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก
อืม
หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ spread ระดับเนี้ยมันใกล้เคียงกับช่วงโควิดเลย
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวของกำไรของบริษัทจดทะเบียนเองเนี่ยถือว่าแข็งแกร่งกว่าช่วงนั้นมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าในช่วงที่เอ่อตลาดต่างๆเนี่ยเอ่อธนาคารต่างๆเนี่ยมีการปรับลดดอกเบี้ยลงไปเนี่ยสุดท้ายแล้ว เม็ดเงิน smart money ต่างๆอะครับเขาก็จะหมุนมาเล่น Search for Yield เนี่ยมากขึ้นเหมือนกัน
อืม
สุดท้ายแล้วมันก็จะทำให้หุ้นของเราอ่ะที่ยังถือว่าเทรดในระดับเลเวลที่ยังถูกอยู่เนี่ยถูก re-rate ปรับขึ้นมาได้ครับ อย่างตัวของ Advance เองก็ตามเนี่ย Advance คุณเมย์เชื่อไหมครับ เมื่อก่อนเนี่ยเอ่อจะเทรดอยู่บน Dividend Yield ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
Dividend Yield ห้าแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่เป็นการ Search for Yield จริงๆนะครับ เม็ดเงินไหลกลับเข้ามา แล้วตัวของเฟดลดดอกเบี้ยไปจนถึงระดับ สามเปอร์เซ็นต์นะผมเชื่อว่า Advance อาจจะสามารถกลับมาเทรดบน Dividend Yield ที่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ได้ไม่ยาก
อู้
ถ้าเทียบตัวของระดับราคาจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ไป สี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คิดเป็น Capital Gain ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้วนะครับ
อือหือ โอเคค่ะ คุณปั๋น เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นไทยในปีหน้ามีโอกาสแหละ แล้วดูเหมือนต่างชาติเองเขาก็จะมาหาคำว่า search for yield จากบจ.บ้านเราเนี่ยแหละที่ดูความคุ้มค่าของ
ครับ
yield เอยดูความคุ้มค่าจาก performance เอยด้วยนะคะ เดี๋ยว
ครับผม
นอกเหนือจากเรื่องของหุ้นรายตัวแล้วของของหุ้นไทยนะคะ
ครับ
เราเจอภาวะของค่าเงินบาทคุณปั๋น คือมันแข็งค่า
อืมอืม
แต่เศรษฐกิจไทยบ้านเราก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นน่ะ มันเลยทำให้แบบ
ครับ
เนี่ยในในมุมของทางนักนักวิเคราะห์คุณปั๋นเองมองยังไงคะ
คือจริงๆผมว่าที่เงินบาทมันแข็งนะครับมันเป็นส่วนหนึ่งมันมาจากฝั่งดอลลาร์มันอ่อนด้วยแหละเพราะว่า
อืม
คือดอลลาร์เขายังเหลือกระสุนในการลดดอกเบี้ยเยอะกว่าบ้านเราเนาะอย่างบ้านเราเหลือกระสุนอยู่ประมาณสักนัดน่าจะนัดหนึ่งแหละ
เยอะ โอเค นัดหนึ่งอ่ะ
ปีหน้าเพราะว่าเพิ่งเพิ่งลดไปเมื่อวันก่อนนะครับแต่ว่าอย่างของฝั่งอเมริกาเองเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็ตลาดคาดว่าสองครั้งแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างคุณวอลเลอร์เพิ่งมาให้สัมภาษณ์เมื่อคืนนี้เหมือนกันว่าจริงๆลดได้อีกประมาณสักสี่เอ่อ
อืม
สี่ notch เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นน่ะมันก็ถือว่า
โอ้
เรียกว่ามี room ในการลดเยอะกว่าบ้านเราละกันทำให้แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวของภาพเศรษฐกิจมันก็ไม่ได้ดูดีขนาดนั้นตลาดเริ่มกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจอเมริกามากขึ้นมันก็เลยทำให้ดอลลาร์เนี่ยมันยิ่งดูอ่อนครับคุณเมย์
อืม อืม
แต่ถามว่าสุดท้ายแล้วมันจะ balance ที่ระดับไหนผมเชื่อว่า ตัวของธปทเองเนี่ยเขาก็ไม่น่าจะอยากให้ค่าเงินบาทเนี่ยมันหลุดสามสิบหรอกครับเพราะว่าประเทศเราเป็นประเทศเน็ตส่งออกเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะการที่ตัวของค่าเงินบาทมันจะแข็งค่าในระดับนั้นน่ะมันอาจจะส่งผลกระทบต่อ จี ดี พี ได้ในระยะยาวเพราะฉะนั้นน่ะผมก็เชื่อว่าเขาก็จะคงมีความพยายามแหละในใช้กลไกต่างๆในการคุมให้ตัวของค่าเงินเนี่ยไม่ได้แข็งค่าจนเกินไปครับ
โอเค ได้ค่ะ พอค่าเงินบาทแข็งค่าแบบนี้คุณปั่นทิ้งท้ายสั้นๆเลยนะคะว่ามันจะได้ประโยชน์ยังไงบ้างต่อในแง่พวกต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในบ้านเราอะค่ะ
จริงๆ ถ้าค่าเงินบาทยังเป็นเวแข็งค่าแบบเนี้ยครับผมก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็อาจจะเริ่มเห็น fund flow แล้วกันที่ไหลมาในฝั่งของค่าเงินบาทมากขึ้นได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า
อืมอืม
ตัวของประเทศไทยบ้านเราอ่ะด้วยความที่เศรษฐกิจเราอาจจะไม่ได้ดู อู้อู้ฟู่มากนักแล้วก็ไม่ไม่ได้มีเงินเฟ้ออะไรที่มาสูงมากนักละกันมันก็เลยทำให้เราอ่ะมันถูก
อ่าอ่าอ่า ค่ะ อืม
treat มาเป็นกึ่งกึ่งเป็น safe haven แหละในตอนนี้
อืม
ในแง่ของค่าเงินนะครับ
อ่ะโอเค
เพราะว่าอย่างเพราะเพราะว่าอย่างตัวของประเทศอื่นๆเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของเอ่ออย่างอินเดียละกันหรือว่าอะไรมันก็จะมีเรื่องของค่าเงินที่เหวี่ยงมีค่าเงินเฟ้อที่ยังสูงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าของบ้านเราอ่ะด้วยความที่เงินเฟ้อต่ำ
อืม
มันก็เลยทำให้ภาพรวมอ่ะมันเป็นสถานที่ที่เป็นแหล่งพักเงินที่ดีละกันว่าถ้าเอาเงินมาไว้ที่เนี่ย
อืม อืม
โอกาสที่มันจะเสียมูลค่ามันมีน้อยลงนะครับ
อืม ฟังแล้วก็แอบดีใจนะ ที่คนข้างนอกมองเรามาว่าค่าเงินบาทบ้านเราก็ถือว่าเป็น safe ได้เหมือนกันนะคะ แต่ก็ต้องดูองค์ประกอบอื่นๆด้วย คุณปั่น week หน้าเรายังเจอกันไหมคริสต์มาส
อ๋อเจอยังอยู่ครับ
<laughs> งั้นเดี๋ยวเมย์ให้โจทย์เลยนะ Search for you นะ สัปดาห์หน้า เพราะว่าต่างชาติเขาไป celebrate ไปแบบว่า happy เฉลิมฉลองแล้ว เดี๋ยวยังไง week หน้าเรามา Search for you กันสำหรับการลงทุนในปี สองพันยี่สิบหก กันนะคะ ขอบคุณนะคะคุณปั่น
ครับผมยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ